เหยียบไปแล้วมัน
ครับสวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับลูกอีสาน Channel นะครับมื้อนี้ได้สิพามาหาเห็ดนะครับ อีกป่าหนึ่งอยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับ มากับผู้เชี่ยวชาญครับ มาหาเห็ดนี่นะครับ พอแล้วครับเห็ดไคนี่นะครับ อุปกรณ์ก็มีเสียมกับกระต้าน้อยครับ เก็บเลยครับ
หน่อย
ครับนี่ครับคันเป็นน้อยๆอยู่เฮาก็เอาไว้ก่อนครับนี่นะครับ วิธีการหาเห็ดบ่แม่นเคลียร์จนเชื้อมันบ่เดินครับ
เกียร์ตัวหาใส่ใส่ ใส่
นี่นะครับ เป็นการไต่เห็ดนะครับ อันนี้ก็เห็นซากเห็ดครับ
มันหาให้มัน
การหาเห็ดไคไต่เห็ดไคเนาะครับ นี่ครับพี่น้องอ่านี่แหละครับ
ใส่เห็นละเจ้ เห็นบ่มันละพอละมัน
อืมนี่แหละครับเห็ดไคครับ เห็ดไคแต่ไม่รู้ว่าเห็ดไคครับนี่ครับโอ้เห็ดชนิดนี้นะครับ มันจะขึ้นเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นหมู่นะครับที่การหาเฮาเปิดเอานะครับเฮาบ่ต้องเคลียร์ครับ นี่ครับ อืม
พออีกละเจ้โอ้
นี่แหละครับ
หากว่าดีก็เฮาตัวนี้มัน
อืม เห็ดไคครับนี่นะครับนี่พาพี่น้องมาหานะครับ เห็ดไคเห็ดไคครับ
เข้าไปในสิ่งก็เกิดมัน ก็เกิดอะไร หาทาง
หาส่องหานะครับพี่น้อง
เกิดมันบ่บ่หลายก็สิ แสดงว่าเขา
ครับก็สิขึ้นบริเวณนี้นะครับ นี่เป็นป่า เป็น ตัวโคกนี่เป็นโคกบ่ใหญ่ปานใดนะครับ หาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าบ่ผิดหวังนะครับพี่น้องเฮาก็เห็นดอกเห็ดอยู่ เห็ดไข่นะครับ นี่แหละครับเป็น วิถีชีวิตของคนอีสานนะครับ เป็นวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮา นะครับเนาะ ก็จังใดก็ มึนๆหัวแหน่เด้อครับพี่น้องเฮาก็ ต้องการให้เห็นเนาะครับเพราะว่าเฮาถ่ายสด ครับบ่มีการตัดต่อนะครับพี่น้อง ตัดต่อก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งก็สิได้ภาพที่มันสวยงาม อ่าเดี๋ยวนะครับพอแล้วว่าซั่น นะครับ ย่างไปเลยครับ นี่นะครับ อืมขึ้นจังซี่เองครับ
เป็นดอกนั่น
ปุ่นครับดอกหนึ่งโอ้ นี่นะครับปลาเห็ดไข่ดงเห็ดไข่นะครับ นี่ครับ โอ้พอแต่ดอกงามๆนะครับ อาหารโปรดของกิ้งกือครับ มีกิ้งกือ หม่องใดก็แสดงว่าเห็ดพวกนี้มันขึ้นนะครับ ต้องเป็นแหล่งมันนะครับเนาะ อืม บางทีก็มาส่องเอาจั่งซี้แหละครับเพราะว่า มาส่องยามคืนนะครับ แสงไฟก็ไปกระทบกับ เห็ดนะครับ มันก็สิเห็นดีกว่าเนาะครับเนาะ แต่ว่า มันก็แฝงไปด้วย อันตรายนะครับ มาตอนคืน เห็นอีกแล้วนะครับ
พอแล้วก็ใช่
<laughs> นี่นะครับ
มันอย่างมันอยู่คือก็เห็น
โอ้นี่นะครับนี่นี่ นี่นะครับเห็ดไข่ครับ อืม นี่นะครับพี่น้อง
มันมาไปก็เห็นเบิดสุดดอกแล้วกำลัง
นี่นะครับ ขนาดมีคนมาไต่นะครับ ไต่เอาย่ามขึ้นนะครับ นี่นะครับ อืมเห็ดไข่ดอกงามอยู่ครับ สุดยอด ธรรมชาติเพิ่นรังสรรค์มาให้แล้วนะครับเฮาก็ หาเก็บ แต่วิธีการเก็บต้องเพื่อลูกเพื่อหลานนะครับ แม่นเคลียร์จนเชื้อมันบ่เดินนะครับ พยายามเปิดเอา เห็นก็จังเอา บ่เห็นก็ปล่อยมันเป็นเชื้อครับ ส่องเห็ดไต่เห็ดปกติก็พากันมา ตอนค่ำนะครับดึกๆ ครับก็ว่า มาสารคามเดี๋ยวนี้ก็บ่ผิดหวังเลยครับพี่น้อง ครับแต่เป็นคนในพื้นที่นะครับเพิ่นก็สิรู้ว่า เห็ดมันสิออก อยู่ช่วงใดนะครับ หม้องใดเห็ดมันขึ้นหม้องใดเห็ดมันออกนะครับเพิ่นก็สิรู้ นะครับ อ่ะ ก็เป็น อรรถรสหนึ่งนะครับในการเบิ่งเห็ดเนาะ อันว่าเดี๋ยวขอสรุปคลิปนี้แล้วกันนะครับ ว่าเฮาบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับในการหาเห็ด อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ ลูกอีสาน Channel นำนะครับอย่างไรก็ มาคุยกัน นะครับว่า อ่า เป็นจังไดนะครับในการหาเห็ด นะครับหรือ บ้านใดนะครับ ที่อยากให้ลูกอีสาน Channel นะครับไปหาเห็ด ก็ บอกนำนี้แล้วกันนะครับพร้อมที่สิเดินทางไป นะครับ เพื่อไป เอาคลิปดีๆมาฝาก พี่น้องนะครับที่อยู่แดนไกลหรือว่า คนที่อยู่ ต่างเมืองนะครับต่างแดนอยากเห็นความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ นะครับ อย่างไรก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ